ด่วนเช็กสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร วันนี้จ่ายเงิน 5,000 บาท ต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับช่องคนคุยข่าวนะครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารสาระสำคัญมาบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกัน ก่อนจะไปดูข่าวก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ขณะที่อลงกรณ์เผยผ่านมาแล้ว 3 วัน ธกส.จ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วกว่า 14,812 ล้านคน จากกรณีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2563 มีมติเห็นชอบดำเนินโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส Covid-19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมเป็นวงเงินโครงการ 150,000 ล้านบาทตามข่าวที่เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดนายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เผยความคืบหน้าโครงการว่าขณะนี้ผ่านมา 3 วันแล้ว ธกส.ได้จ่ายเงินเยียวยาไปแล้วกว่า 14,812 ล้านบาท ผ่านช่องทางบัญชีธกส.บัญชีธนาคารอื่นๆ ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ และพร้อมเพย์ตามหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ส่วนเกษตรกรกลุ่มที่ 2 ซึ่งได้ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1.57 ล้านคน กระทรวงเกษตรมีกำหนดการจ่ายเงินเยียวยาในวันที่ 30-31 พฤษภาคม 2563 ส่วนเกษตรกรกลุ่มที่ 3 ที่ไม่สามารถเพาะปลูกได้นั้น ให้ขึ้นทะเบียนเพิ่มเติมได้ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 และจะจ่ายเงินภายในวันที่ 27-31 กรกฎาคม 2563 สำหรับเกษตรกรที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้จากสาเหตุต่างๆ สามารถอุทธรณ์การเยียวยาได้ที่หน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรในส่วนกลางของภูมิภาคทั้ง 8 หน่วยงาน ประกอบไปด้วย 1. กรมส่งเสริมเกษตรกรที่สำนักงานเกษตรกรอำเภอทุกแห่ง 2. กรมประมงที่สำนักงานประมงจังหวัด และสำนักงานประมงอำเภอทุกแห่ง 3. กรมปศุสัตว์ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัด และสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกแห่ง 4. กรมหม่อนไหม ที่กรมหม่อนไหม และศูนย์หม่อนไหม 21 แห่ง 5. การยางแห่งประเทศไทย ที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดและสาขาทุกแห่ง 6. ยาสูบแห่งประเทศไทย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง 7. สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่ง 8. สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด ทุกจังหวัด อย่างไรก็ตาม สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2563 ในเวลาราชการ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ยกเว้นเกษตรกรกลุ่มที่ 3 สามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ในวันที่ 27-31 กรกฎาคม 2563 นอกจากนี้กระทรวงเกษตรยังเตรียมความพร้อมให้คำปรึกษา และตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับโครงการดังกล่าวในเบื้องต้นได้แก่ เกษตรกรผ่านช่องทาง call center 1170 ซึ่งผลการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 15-19 พฤษภาคมที่ผ่านมา 4 วันทำการ ให้ได้บริการเกษตรกรไปแล้วรวม 817 รายอีกด้วย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ หากพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางเรานะครับ ขอบคุณครับ